สวัสดีค่ะ ที่นี่คือไร่เพียงบุญนะคะ วันนี้เราจะพาชมอีกมุมหนึ่งของหน้าฝนในไร่เพียงบุญนะคะ ไร่เพียงบุญตั้งอยู่ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย อยู่หมู่บ้านบุญเพียง มาดูอีกมุมหนึ่งของไร่เพียงบุญเรานะคะ ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้ามาแล้วก็จะเป็นเถียงนาพักอาศัยเราอยู่ตรงนี้นะคะ มุมนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวสี่ปีเต็มแล้วค่ะทุกคน ก็มุมข้างในก็จะมีเราจะมีคลองไส้ไก่ เป็นคลองไส้ไก่ที่เราขุดเชื่อมกับบ่อน้ำด้านนู้นนะคะ เพื่อที่จะรับนี่คือทางน้ำเข้า ทางรับน้ำเราค่ะทุกคน จะมีความเขียวขจีมากถึงมากที่สุดสำหรับหน้าฝนนะคะทุกคนค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่คือคลองไส้ไก่ของเราที่ส่งทอดยาวไปประมาณสองร้อยเมตรได้ค่ะ ยาวไปสุดแดนที่ของเราเลยค่ะ มีความขจีค่ะ ขจีด้วยหญ้าที่เขาขึ้นในหน้าฝนนี่นะคะ เราคงต้องบูรณาการใหญ่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือไผ่สางมนเป็นไผ่ลูกรักอีกสายพันธุ์หนึ่งที่อยู่ในสวนเรานะคะทุกคน นี่ไผ่ซางหม่นค่ะ ไผ่ซางหม่นคุณสมบัติเขาก็คือเป็นไผ่ใช้ลำ เป็นไผ่ใช้ลำ เป็นไผ่กินหน่อได้นะคะ กินหน่อได้ด้วยค่ะทุกคน แต่ที่สวนเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยกินหน่อเขาค่ะทุกคน เราจะ เราจะเอาไว้ใช้ลำมากกว่านี่ค่ะ อันนี้เป็นไผ่ปีที่สาม ไผ่ปีที่สามแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไม่ไม่ค่อยนิยมกินกินหน่อเขาค่ะ เพราะว่าเราจะเก็บไว้ใช้ลำมากกว่า เพราะว่าทุกสวนแนะนำเลยนะคะ ไผ่ควรที่จะมีไว้ในติดสวน ก็แล้วแต่สายพันธุ์ที่ทุกคนชอบอะค่ะ แต่ที่สวนเราจะชอบไผ่ซางหม่นแล้วก็เพราะว่ากอเขาจะไม่รกมากค่ะทุกคน แขนงเขาจะน้อยทำความสะอาดง่ายนะคะ ก็จะเป็นลำตรงสวย ลำตรงประโยชน์การใช้งานก็สามปีขึ้นไปใช้งานได้ดีค่ะ สองปีถึงสามปีใช้งานได้ดีค่ะทุกคน ลำใหญ่แล้วก็ตรงมากค่ะทุกคน อันนี้หน่อที่เขาขึ้นมาใหม่แล้วก็ปล่อยเขาขึ้นลำไปค่ะนะคะ นี่ค่ะที่สวนเราก็จะประมาณนี้ ไร่เพียงบุญค่ะทุกคน ก็ จะมีความขจีเขียวรก <laughs> ก็ว่ากันไปค่ะทุกคน เพราะว่า ทำงานอยู่คนเดียวในสวนนะคะ นี่อีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งของแปลงเรานะคะ อีกมุมหนึ่งของแปลงเราค่ะทุกคน เราจะมีไผ่ซางมนซางหม่นอยู่หลายหลาย หลายกออยู่ค่ะ เพราะว่าเราเราเราชอบที่สวนเราเราจะนิยม เราจะชอบไผ่ซางหม่นเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นไผ่ที่ใช้ลำ ประโยชน์เยอะค่ะ หน่อก็รับประทานได้ค่ะ หน่อเขาก็รับประทานได้แต่แต่ แต่ที่สวนจะช่วงช่วงช่วงปีสองปีแรกเนี่ยค่ะ จะไว้ลำซะมากกว่าค่ะทุกคน นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ ของสวน ไร่เพียงบุญของเราค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นไผ่ซางหม่น ก็มีมีเป็นระยะระยะไปข้างในค่ะทุกคน จะรกหน่อยนะคะทุกคน รก เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน ก็ค่อยจะค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ ตัดหญ้า อันนี้เป็นไผ่บงหวานนะคะ แปลงนี้เป็นไผ่บงหวาน เป็นไผ่บงหวานที่เราเก็บกินเก็บขายได้นะคะ อันนี้เป็นบงหวานค่ะ บงหวานเพชรน้ำผึ้งค่ะ เบอร์สองค่ะทุกคน มีเบอร์สองกับเบอร์สาม เดี๋ยวเราพาเดินมาดู สระ อันนี้คือคลองน้ำนะคะ คลองน้ำที่บอกเป็นคลองรับน้ำเราจากข้างนอก ที่สวนเราเนี่ย จะไม่มีแหล่งชลประทาน ไม่มีน้ำห้วยหนองคลองบึงที่ตัดผ่าน ที่นี่จะรับน้ำฝนแล้วก็ เป็นน้ำบาดาลที่เราขึ้นมาเองเพื่อเติม นะคะ จะจะไม่มีแหล่งน้ำธรรมชาติอยู่ใกล้แปลงของเรา เรารับน้ำจากน้ำธรรมชาติเท่านั้น ก็คือน้ำฝนแล้วก็ น้ำบาดาลนะคะ เพื่อเติมสระแล้วก็เติมคลอง เนี่ยค่ะ คลองเราก็จะยาวไปอย่างที่บอกค่ะ สองร้อยกว่าเมตรค่ะทุกคน อันนี้ก็อีก สระ เป็นสระอีกสระหนึ่งนะคะ เป็นบ่อน้ำอีกบ่อหนึ่งเพื่อกักเก็บน้ำ บ่อนี้เราจะได้จากพัฒนาที่ดิน สมทบกันเอง เป็นบ่อสมทบพัฒนา สมทบ สองพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่เป็นอีกมุมหนึ่งของสวนของเรานะคะทุกคน แล้วก็ บ่อเราก็จะปลูกกล้วยแซมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อันนี้กล้วยปลูกเมื่อปีที่แล้ว ก็ได้กินหลายเครือแล้วค่ะ ได้กินได้แจก และได้จำหน่ายแล้วบางส่วนค่ะทุกคน ก็จะปลูกตะไคร้รอบๆไว้ บ่อนี้ขุดเมื่อ ปลายปีหกสิบสี่ หกสิบห้า ต้นปีหกสิบห้าเนี่ยสมบูรณ์ นะคะ นี่ได้สองปีแล้วค่ะ สองปีแล้วค่ะบ่อนี้นะคะ นี่คือเป็นทางรับน้ำ นะคะ ก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ ส่งน้ำเข้าลงนู้นนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือเป็นทางรับน้ำของเรา นี่ค่ะ มาอีกมุมนี้นะ ก็นี่ค่ะ นี่ก็จะเชื่อมกันแบบนี้ค่ะทุกคน นั่นคือทางรับน้ำนางทางน้ำรับน้ำเรามาตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นจุด เป็นจุดรับน้ำเข้าไปในสระบ่อนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะให้น้ำลงไปคลองเรา เราก็จะเอาข้อตรงนั้นออกนะคะ แล้วก็ให้น้ำไปลงทางนู้นค่ะ สามารถสามารถน้ำเข้าทางทางนี้ได้เพื่อลงบ่อใหญ่ลงสระตรงนี้นะคะ ได้แล้วก็ ถ้าเราอยากจะปล่อยลงไปทางคลองไส้ไก่เราก็จะควบคุมข้องอตรงนั้นนะคะทุกคนค่ะ นี่คือคลองไส้ไก่เราอันนี้ก็จะเป็นไผ่กิมซุงหรือว่าตรงลืมแรงเนาะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่ดูจากลำเขาค่ะ มีที่สวนเราจะมีอยู่ กอเดียวอีกกอหนึ่งด้านนู้น แต่ว่าตรงนั้นเพิ่งจะปลูกใหม่ยังยังไม่ได้กินหน่อหรือว่าอะไรแต่ว่า กอเนี้ยเป็นกอที่ติดสวนตั้งแต่ตอนที่ปลูกพร้อมไผ่ซางหม่นนะคะ ทุกคนนั่นคือไผ่ซางหม่นเรา เขาให้ความร่มรื่นและประโยชน์ของไผ่เนี่ย บอกได้เลยว่า เป็นเป็นพืช เป็นผักเป็นเป็นต้นไม้ที่ให้ประโยชน์ได้ดีนะคะ ทุกคนจำได้ไหมเมื่อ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 เดือนที่แล้ววันที่สิบสามที่พายุใหญ่เข้าภาคอีสานเราก็ไม่รอดเหมือนกัน คือไม่รอดในที่นี้หมายความว่าอ่าหมายถึงลงลงรถลงที่เราเก็บพวกไอ้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ เสาเราโค่นแต่ยังล้มกระเบื้องแตกหักถลงมาพื้น เสาเราต้องมีการเปลี่ยนเสา เปลี่ยนเสาเลยเพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยน เพราะเสาเขาเขาเขาร้าว คือคือเทมาข้างหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเสาใหม่ดามเสาใหม่เลยคือคือเกิดความเสียหายนะวันนั้น วันนั้นพออยู่บนเถียงนานี้นะคะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ ด้านข้างนี่คือต้นสะแบงสูงใหญ่นะคะ และฝั่งนู้นข้างด้านที่ติดกับโรงรถ แล้วก็หลังเถียงนา ต้นสะแบง คุณเชื่อไหมพลอยนั่งอยู่บนเถียงนาพลอยออกไปไม่ทัน เราออกไปไม่ทันเรานั่งอยู่ตรงนี้ คือแทบจะร้องเกือบจะร้องไห้ละ คือคือแบบสั่นไปหมดเลยค่ะ ทุกคนสั่นแล้วก็กลัวมากวันนั้นอ่ะ คนที่ไม่คนที่ไม่มาอยู่ในกระแจ้งตรงนี้จะไม่รับรู้ถึงความรู้สึกของลมพายุในวันนั้นเลยทุกคน วันนั้นนะเรานั่งมองถ้าไม่มีต้นมะพร้าวต้นไผ่ นะคะเนี่ยเราปลูกต้นมะพร้าวรอบรอบรอบเถียงนานะคะ แล้วก็มีต้นต้นมะพร้าวที่อยู่ตรงนี้ แล้วไผ่ซางหม่น สองกอตรงนี้ แล้วไผ่กิมซุงกอนี้นะคะทุกคน ไผ่กิมซุงกอนี้ ลำเขาโค่นลงมา สองถึงสาม ลำนี่ค่ะ ยังมีซากที่เรา ที่เราเลื่อยออก แล้วก็เราไปใช้ประโยชน์ได้ เราเอาไปใช้ประโยชน์ละสองลำนี่ คือวันนั้นเขาล้มเขาฉีกเลยค่ะทุกคน ฉีกหักลงมา คือคือโค่นนะคะ เง่าเขาโค่นเลยออกมาเลย เราก็เลยให้คน ให้คนงานมามามาเลื่อยออก สามลำค่ะ สามถึงสี่ลำวันนั้นถ้าจะไม่ผิด นะคะ เนี่ย ไผ่สร้างมนวันนั้นอ่าโทษทีค่ะไผ่กิมซุงวันนั้น เขาหมุนเป็นพายุหมุนพายุหมุนแล้วทีนี้ ทำให้เง่าเขาเนี่ยให้ให้ให้ ให้ซุ้มไผ่ตัวเนี้ยฉีกตายออกแบบน่ากลัวมากค่ะทุกคนวันนั้นนะน่ากลัวมากจริงๆวันนั้นเห็นเห็นแล้วแบบ เรามานั่งนึกทีหลังถ้าไม่มี ถ้าไม่มีต้นไม้ หรือไผ่หรือต้นมะพร้าวตรงนี้ คิดว่าเถียงนาตรงนี้ที่พักอาศัยตรงนี้น่าจะน่าจะเสียหาย แต่โชคดีมากค่ะทุกคนไม่มีอะไรได้รับความเสียหายตรงนี้อาจจะมีคุณเห็นไหมคะที่ที่หลังคานั้นนะคะก็ก็ก็แค่ตรงนี้ก็คือหลังคาเราเปิดนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ถึงขนาดหลุดแตกหรือว่าหลุดลงมาค่ะทุกคน วันนั้นน่ากลัวมากวันนั้นเรานั่งอยู่อยู่อยู่บนเถียงนาเพราะเราออกไปไม่ทันจริงๆวันนั้น เราติดอยู่ในนี้เกือบครึ่งชั่วโมง นั่งไหว้นั่งกราบนั่งไหว้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าไร่เจ้านาปกปักรักษาคุ้มครองวันนั้นน่ากลัวมากค่ะทุกคน นี่ค่ะอีกมุมหนึ่งของของของสวนเรา นี่ก็เราก็จะเนี่ยก็คือมีไผ่เราเราปลูกไผ่ไว้นี่ก็คือเป็นไผ่ไผ่สีทองค่ะทุกคนเป็นไผ่มงคลนะคะตัวนี้ อันนี้ก็ บ่อน้ำอีกบ่อหนึ่ง บ่อแรกอันนี้เราเสียเงินขุดเอง บ่อเนี้ยสามหมื่นห้าเราเสียเงินขุดเองทุกคน เพราะตอนนั้นเราจำเป็นต้องมีมีน้ำ เพราะว่าเรามาทำกระสังแรกสามปีที่แล้วเกือบอ่ะสี่ปี อ่า ปีแรกเราไม่มีน้ำใช้เลยไม่มีแหล่งน้ำใดๆเลย ก็พอเสร็จจากนา ปีหกสาม เริ่มปีหกสามเลยช่วงกลางปีเราขุดบ่อ ขุดบ่อนี้บ่อแรก ลงทุนเอง สามหมื่นห้า นะคะ แล้วปีต่อมาแล้วก็เริ่มขอบ่อสมทบ เนี่ยค่ะบ่อที่สองเราที่เรามีอยู่ในสวนเราอยู่ในแปลงเราเป็นบ่อที่สองเป็นบ่อบ่อสมทบ สองพันห้าร้อย ของกรมพัฒนาที่ดินนะคะทุกคนทุกคนใครอยากได้บ่อสมทบ สองพันห้าร้อย ของพัฒนาที่ดินเป็นโครงการดีๆของหน่วยงานรัฐนะคะ ทุกคนต้องต้องไปลงทะเบียนหรือติดต่อหมอดินแต่ละ ตำบลของตัวเองนะคะทุกคน สองพันห้าร้อย บาทสมทบค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูสำรวจดูของกินเราวันนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่คือ นี่ค่ะ อ่า เราก็ดูเขาก็บอกว่าให้ให้หน่อขาวสวยแล้วก็ อ่อน เราก็เลยใช้วิธีอย่างที่ เขาบอกใน YouTube ค่ะ หาความรู้ได้ทุกคนใน YouTube Google แล้วก็ เนี่ยค่ะ มีความรู้แล้วก็ได้ความรู้จากจากโซเชียลแล้วก็มาใช้แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็มีของกินค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไอ้ที่คุมไว้ตรงนี้ มีมีมีหน่อหมดแล้วนะคะ แตกแตกหน่อหมดละ อันนี้วันนี้น่าน่าจะว่า คงจะเอาขึ้นไปกินละสักสองสามหน่อละค่ะทุกคน เดี๋ยวนี่จ้ะ เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็น ตอนเย็นคงจะ คงจะเอาตัดหน่อนี้น่าจะได้แล้วค่ะทุกคน หน่อนี้ได้ละ เดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยจะ ไปทำกินแต่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเมนูไหนดี ค่ะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็ได้ละแต่เอาไว้ก่อนค่ะตอนตอนเย็น ตอนเย็นเราถึงจะมาเอาเขาออก มีหมดนะคะทุกคนค่ะนี่ มีหนอหน่อขึ้นหมดแล้วทุกคนเนี่ยค่ะ มีหน่อหมดเลยนี่ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มีหน่อหมดเลยเดี๋ยวอันนี้ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ค่ะทุกคนตัวนี้ยังไม่ได้ตัวนี้เล็กอยู่ นะคะอันนี้เป็น เป็นไผ่กิมซุงนะคะหรือตรงลืมแรงเนาะ อันนี้มีหน่อหมดเลยนะคะเห็นไหม นี่ค่ะ มีหน่อ เดี๋ยวเราจะคุมไว้แบบนี้ เพื่อที่ว่าจะให้ค่ะ เห็นเขาบอกว่ามันจะอ่ามันจะอ่อนแล้วก็ คุมไว้อย่างนี้ อ่าตรงนี้ก็มีด้วย นี่ก็ใช่ค่ะทุกคน แล้วก็จะคุมเขาไว้อย่างนี้ก่อนโอ้ เยอะอยู่ นี่ก็ใช่ อันเนี้ยข้างๆที่เราคุมไว้ได้ใช่หมดนะคะมีมีหน่อขึ้นหมดละแต่ว่าเราก็จะทยอยเอาไป เอาไปกินค่ะอันไหนที่หน่อที่เขาโตโตแล้วแล้วก็ จะเอาไปกิน เห็นละน่าจะสามหน่อ สามหน่อที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ค่ะน่าจะได้เดี๋ยวช่วงตอนเย็นก่อน เสร็จงานในสวนก่อนแล้วเราค่อยเก็บ ไปทำอาหารค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะรกๆหน่อยค่ะช่วงนี้หน้าหน้าฝนนะคะ แต่ว่าเราก็จะทยอยค่อยๆตัด ตัดหญ้าไปทีละหน่อยค่ะทุกคนค่อยๆทำนะคะ ทำเกษตร เรา ต้องค่อยๆทำ มันไม่สำเร็จในวันเดียวหรือในเดือนเดียวค่ะทุกคน ต้อง มีความเพียรนิดนึงแล้วก็ที่สำคัญค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าการทำเกษตร ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าใจเรารักนะคะ ถ้าใจเรารักและใจเราชอบ เราจะทำในสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราชอบ ไม่ต้องรีบค่ะทุกคน เราไม่รีบ เราก็คือทำไปในส่วนที่เราทำได้ ส่วนที่เราทำได้แล้วก็จะทำไปก่อน วันละอย่างสองอย่างก็ยังดีค่ะทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ให้คนที่ทำเกษตรอยู่นะคะ คนที่ทำเกษตรคนที่ปลูกชอบปลูกค่ะ เราก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เราชอบปลูกต้นไม้ เพราะรอบนอกที่ด้านนู้นยังไม่ได้พาเดินไปดู มันจะเป็นรอบนอกที่เราดันคะนาขึ้นให้สูง ในปีแรกที่เรามาเริ่มทำเกษตรที่นี่ เราดันคะนาขึ้นไป แล้วเราก็ปลูกไม้ป่าทั้งหมดเป็นต้นสัก ยางนาแล้วก็พยุงค่ะ ของเราเป็นนาโคกค่ะทุกคน เป็นนาโคกแล้วก็ก็ต้องมีแหล่งน้ำนะคะ เพราะว่าการทำเกษตรน้ำคือหัวใจนะคะ ถ้าไม่มีน้ำแนะนำแนะนำว่า อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซื้อต้นกล้าหรือต้นต้นไม้มาปลูกนะคะ เพราะว่านั่นคือมันมันจะกลายเป็นปัญหาของเราว่า ถ้าเรามีการลงทุนซื้อซื้อต้นไม้หรือเบี้ยพันธุ์นั่นนั่นนั่นคือก็จะเป็นจะเป็นการเพิ่มภาระเราในการต้องหาแหล่งน้ำหรืออะไรก่อน ถ้าจะซื้อต้นไม้หรือทำเกษตรควรหาแหล่งน้ำก่อนเป็นอันดับแรกนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ค่ะสำหรับคนที่ทำเกษตรแล้วก็ชอบปลูกต้นไม้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจถ้าชอบคลิปนี้ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ขอขอบพระคุณมากค่ะ ทุกๆการติดตามและการติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ